จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่อ่างเก็บน้ำห้วยซับเหล็กอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 โดยมี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนภาคจิตอาสาทหารจิตอาสาตลอดจนผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่กว่า 400 คนได้ร่วมกันปลูกต้นไม้และปรับภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบบริเวณอ่างเก็บน้ำซับเหล็กอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมาน สามัคคีประกอบกิจสาธารณะโดยไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน ทั้งนี้ในวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมเสมอมาตลอดระยะเวลาขอองค์การครองราชย์ได้ทรงอุทิศพระองค์ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่จำนวน 4,741 โครงการก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกันอีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ปวงชนชาวไทยจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดกาล สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี และฝ่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน